ได้ยินพ่อบ้านบ่นอยากทานแกงพะแนงไก่แม่ฝนจัดให้น้ำแกงสีสวยๆข้นๆแบบนี้เลย ว่าแล้วก็ไปลงมือทำไปพร้อมๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดพริกแกงตัวนี้ผสมกะปิมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ คนให้พริกแกงแล้วก็กะทิละลายเข้ากันดี เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำกะทิของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มแตกมัน หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะ คนให้ไก่ของเราสุกเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป ถ้าใครมีหางกะทิก็ใส่หางกะทิก็ได้ค่ะ รอให้น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่มะเขือลงไป วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงนะคะ ทีนี้ปรุงรสได้เลยค่ะ การปรุงรสเนี่ยปรุงตามชอบแม่ฝนจะใส่น้ำตาลมะพร้าวผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ให้รสชาติติดหวานหน่อยๆนะคะ รสชาติแกงพะแนงจะอร่อยมากๆ ต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็ตามด้วยพริกสดซอยค่ะ คนให้เข้ากันปิดเตาได้เลยค่ะทุกคน ถ้ารสชาติอร่อยถูกใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าขนมจีนก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าคนที่บ้านกระซิบว่าอยากทานแกงพะแนงไก่จัดเลยค่ะทุกคนค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์แม่ฝนฝากกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย